เอ๊ะเฮีย ผมถามหน่อยดิเฮีย เฮียรู้จักข้าวหอมมะลิร้อยห้าป่ะ ข้าวหอมมะลิร้อยห้านะ เฮียทำร้านอาหารตามสั่งมาทำไมเฮียจะไม่เคยได้ยิน อะลองถามมาดิเรื่องข้าวอะ ถามมาตอบได้หมดอะ ถามอะไรตอบได้จริงนะเฮีย งั้นสีเหลือง Yellow แล้วถ้ามีดอะ อีโต้ อืมมาแนวฮาแล้วนะเฮีย อ่ะอ่ะมา แล้วตกลงข้าวหอมมะลิร้อยห้าคืออะไรเฮีย เลขร้อยห้าเนี่ยคืออะไรเหรอเฮียรู้ปะ ร้อยห้าเหรอ เฮียคิดว่าเลขร้อยห้าเนี่ยก็คงจะเป็นเลขของ ชื่อตำบลอะมั้งเพราะขนาดหนึ่งร้อยหนึ่งยังเป็นร้อยเอ็ดเลยเฮ้ย เบาๆ เฮียนี่ฉลาดจริงๆเลย โอ้โหเฮียไม่ใช่ละไม่ใช่ละไปเอามาจากไหนเนี่ยร้อยห้ามาจากตำบล อืมก็ผมเคยไปอ่านมา บ้างๆเออ ผ่านตามาอยู่หน่อยๆอ่ะ จริงๆแล้วข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าเนี่ย มันมาจากไหนใช่ไหมก็คือเขาจะรวบรวมสายพันธุ์ข้าว เนาะพอรวบรวมสายพันธุ์ข้าวเสร็จแล้วแล้วเขาก็จะเอามาดูว่าสายพันธุ์ไหนที่มันดีสายพันธุ์ไหน ที่มันหอมที่มันนุ่มปรากฏว่ามันเจอข้าวเนี้ยแถวที่ร้อยห้าเขาเลยเรียกว่าข้าวหอมมะลิร้อยห้าไงเฮีย และข้าวพันธุ์นี้นะเฮียความพิเศษของมันก็คือมันทั้งหอมแล้วก็ทั้งนุ่ม แล้ว ปีนึงเนี่ยปลูกได้แค่ครั้งเดียวนะเฮียราคาเขาเลยแพงหน่อย อ๋อ เอถ้าอย่างนั้น มีข้าวห้าร้อยบ้างปะครับ ข้าวห้าร้อยเหรอ ไม่เคยได้ยินนะเฮีย อืม ขนาดโจรยังมีห้าร้อยและทำไมข้าวถึงไม่มีห้าร้อยบ้างนะครับ แทมแดมเมื่อวานเจี๊ยบเป็นไงเล่าหนึ่งแมตช์ อือหือเฮียอย่าไปเล่นกับที่ไหนนะแห้งเลยอย่างเงี้ยสนิท